สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาแกงผักหวาน ใส่หมูใส่ไข่มดแดงจ้า ผักหวานก็มีแต่ยอดอ่อนๆ เฮาก็สิมาตำพริกตำหัวหอมก่อนเด้อจ้า แล้วก็ตักใส่หม้อจ้าพี่น้อง ตักใส่หม้อตอนน้ำเดือดๆ ตามด้วยหมูที่เฮาหั่นแล้ว คนแหน่จักคาวจ้า คนให้มันเข้าเครื่องแหน่จักคาว แล้วเฮาก็สิมาปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าแม่ใหญ่บุญล้ำจ้า บ่ได้ค่าโฆษณาดอกพี่น้อง แล้วขาดบ่ได้ก็คือผงนัวจ้า แล้วก็ตามด้วยผักหวาน นี่คือวัตถุดิบหลักค่ะ ผักหวานนะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่มดแดงค่ะ ตัวนี้ไข่มดแดงเป็นอาหารชั้นสูงค่ะพี่น้อง เพื่อสิได้กิน มันกัดคอกัดแขนเบิด บาดนี้น้ำมันก็สิเดือดเลยพี่น้อง น้ำมันเดือดแล้ว น้ำมันเดือดแล้วก็สิปรุงเลยค่ะทีนี้ ปรุงแล้วหน้าตาก็สิประมาณนี้จ้า มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกันจ้าพี่น้อง